เมนูเที่ยงวันนี้นะครับ ตำบักถั่ว เผ็ดๆ กินกับ ได้อันนี้มาครับ ทาดา ปลาเข็ง จี้ล่อ จี้โป่ม ทอดกรอบครับ ว่าจะปิ้ง นานได้กินโพด ตัวใหญ่ๆ สีเหลืองอร่อย ได้ยินเสียงตำไหมครับ นี่เชฟของเรา กางเกงก็ขาดก็ใส่ พริกเป็นเหตุสังเกตได้ครับ พอเหรอ เผ็ดแน่นอนครับ อร่อยต้องจวดไว้ก่อน เพียงพอแล้วครับแค่นี้ ตำพอเป็นแจ่ว ใส่ตัวนี้เลยครับ ปลาแดก อิมพอร์ตจากกุดบากเลยครับ ตำมะถั่วแซ่บไม่แซ่บไม่รู้ แต่คนตำนี่แซ่บแน่นอน จริงจังมากครับ ตำถั่วยามเที่ยง สังเกตที่เสียงตำ เทศลงก่อนเลยครับ หนึ่งลูกผ่านไป สองลูกผ่านไป ยังครับ ยังไม่พอความเปรี้ยว จัดมะนาวไปอีก สองบิง ขาดไม่ได้จริงๆ ตัวนี้ ใส่หลายแซ่บหลายครับ มะนาว ของอิมพอร์ตจากกุดบา โอ้ย ปลาแดกบ่มีหนอน บ่แม่นปลาแดกเด้อพี่น้อง แอดคาราบาวได้กล่าวไว้ ปลาแดกบ่มีหนอน มันก็บ่แม่นปลาแดก
ตอนนี้
กินกับมะขามหมดแล้วครับ ตอนมัน หอมฮอดที่เลย ตำมะถั่ว ทอดปลาเข็ง ทอดจี้ล่อ โอ้ เข้ากันนักเลย เป็นไงครับ แซ่บ
จวด
จวด ยังไม่พอ ตักใส่จาน สีสันโคตรได้ โอ้ย เมนูตำมะถั่ว เผ็ดๆ ยามเที่ยง ทอดปลาเข็ง ทอดจิโป้ม ทอดจี้ล่อ อะไรนี่ฮะ
หมูหยอง
หมูหยองเส้นครับ ดูครับ เมนูยังไม่หมด ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่จะโชว์ครับ อยู่ในหม้อ ทาดา แกงจี้ล่อใส่บักโบบเด้อ มาเด้อครับเด้อ มากินเที่ยงนำกัน